สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิกห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค วันนี้ข้อมูลอ่าวันนี้นะครับผมก็มีข้อมูลเป็นสูตรเลขวิ่งบนนะครับ ระยะสั้น สถิติอยู่ที่สิบงวดนะครับอ่ะมาดู วิธีการนะครับผมคำนวณของสูตรนี้แล้วก็เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านก็นำไป นะครับคำนวณดูกันด้วยตัวของท่านเองนะครับผมแล้วก็ ส่วนจะเลือกใช้งานไม่ใช้งานนะครับผมก็เป็นดุลพินิจนะครับของเพื่อนๆสมาชิกทุกๆท่านนะครับที่จะตัดสินใจนะครับแล้วก็วิเคราะห์ ด้วยตัวของท่านเองนะครับถ้าถูกใจก็นำไปใช้งานนะครับไม่ถูกใจก็มองข้ามผ่านไป ข้อมูลเป็นนะครับเพียงการคำนวณตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะ ไม่มีผลนะครับต่อ การออกรางวัลเลขท้ายรางวัลนะครับผมสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่จะมาถึงนี้แต่อย่างใดนะครับ <coughs> มาดูวิธีการคำนวณนะครับผมสำหรับสูตรเลขวิ่งบนตัวเดียวนะครับสถิติสิบงวด ใช้หลัก สิบนะครับผมเลขหน้าครั้งที่หนึ่งจำนวนหนึ่งครั้งนะครับ หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งจำนวนสองครั้ง หลักสิบเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้งนะครับแล้วก็เป็นหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สอง หนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งจำนวนสองครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่สองจำนวนหนึ่งครั้ง บวกด้วยเลขหกคงที่นะครับอันนี้เป็นเลขหกนะ บวกด้วยเลขหกคงที่นะครับ ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าหนึ่งครั้งเป็นหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งนะครับแล้วก็เป็นหลักร้อยเลข ท้ายครั้งที่หนึ่ง หกบวกหกได้เท่ากับสิบสองนะครับก็เอาแต่หลักหน่วยเลขสองในอ่าในตัวเดียวนะครับผมในหลัก หลักหน่วยนะครับตัวเดียวมาเพื่อทำการบวกนะ หลัก ร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งนะครับหกบวกหกก็ได้เท่ากับสิบสองนะครับก็เอาแต่เลขสองตัวเดียวนะที่เป็นหลักหน่วยนะครับจากนั้นก็นำมาบวกกันจะทำให้นะครับผมวิธีการบวกตัวเลขไม่มากจนเกินไปนะครับ มาดูในงวดที่หนึ่งนะครับได้เท่ากับสองบวกสองนะครับได้เท่ากับสี่ สี่บวกห้าได้เท่ากับเก้า เก้าบวกแปดได้เท่ากับ สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามบวกหกคงที่ได้เท่ากับยี่สิบเก้านะ งวดแรกนะครับได้วิ่งตัวเดียวเป็นเลขเก้านะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนงวดต่อมานะครับผมออกศูนย์เก้าห้านะครับ ถูกเป็นงวดที่หนึ่ง ต่อมางวดที่สองนะครับ ศูนย์เก้าห้า งวดที่สองนะครับได้เท่ากับสามบวกศูนย์เท่ากับสาม สามบวกแปดได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกห้าได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกสองได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกสามได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่งนะครับอ่าโทษทียี่สิบเอ็ดบวกหกได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดนะครับ เอาหลักหน่วยตัวเดียวเลขเจ็ด รางวัลเลขท้ายสามตัวบนงวดต่อมานะครับผมออกห้าหกเจ็ด ห้า หก เจ็ด วิ่งตัวเดียวเลขเจ็ด เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่สอง ต่อมาเป็นงวดที่สามนะครับเก้าบวกเก้าได้เท่ากับสิบแปดนะครับแล้วก็ห้าบวกห้าได้เท่ากับสิบเอาแต่หลักหน่วยนะครับ งวดที่สาม แปดบวกแปดได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกหกได้เท่ากับยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกศูนย์ได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกห้าได้เท่ากับสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดบวกหกนะครับได้เท่ากับสามสิบเจ็ด สามตัวบนออกเก้าหกเจ็ดนะครับเก้าหก เจ็ด วิ่งตัวเดียวเลขเจ็ด เข้าไปที่หลักหน่วยบนนะครับถูกเป็นงวดที่สาม ต่อมางวดที่สี่นะครับหกบวกหกได้เท่ากับสิบสองนะครับหกบวกหกได้เท่ากับสิบสอง เจ็ดบวกสองได้เท่ากับเก้า เก้าบวกแปดได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกสองได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกสองได้เท่ากับยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกหกได้เท่ากับ สามสิบสอง วิ่งตัวเดียวเป็นเลขสองนะครับรางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสองห้าแปด วิ่งตัวเดียวเลขสองเข้าไปที่หลักร้อยบนนะครับผมถูกเป็นงวดที่สี่ ต่อมาเป็นงวดที่ห้านะครับสองบวกสองเท่ากับสี่ สามบวกสามเท่ากับหก หกบวกสี่ได้เท่ากับสิบ สิบบวกเก้าได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกสี่อ่าโทษทีสิบเก้าบวกห้าได้เท่ากับ สิบเก้าบวกห้าได้เท่ากับยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่บวกหกได้เท่ากับสามสิบ สามสิบบวกศูนย์ได้สามสิบนะครับแล้วก็สามสิบบวกหกได้เท่ากับสามสิบหกได้วิ่งตัวเดียวเป็นเลขหก รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกสองแปดหกนะครับ วิ่งตัวเดียวเลขหกเข้าไปที่หลักหน่วยบนถูกเป็นงวดที่ห้า ต่อมาเป็นงวดที่หกนะครับ ศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์ หกบวกหกได้เท่ากับสิบสอง หนึ่งบวกศูนย์ได้เท่ากับหนึ่งนะครับหนึ่งบวกสามได้เท่ากับสี่ สี่บวกสามได้เท่ากับเจ็ด เจ็ดบวกสองได้เท่ากับเก้านะครับแล้วก็เก้าบวกสี่ได้เท่ากับสิบสาม สิบสามบวกหกได้เท่ากับสิบเก้านะครับ ได้วิ่งตัวเดียวเป็นเลขเก้า รางวัลเลขท้ายสามตัวบนก็ต่อมาออกสามเก้าหนึ่ง วิ่งตัวเดียวเลขเก้าเข้าไปที่หลักสิบบนนะครับถูกเป็นงวดที่หก ต่อมาเป็นงวดที่เจ็ดนะครับ หนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสอง ห้าบวกห้าเท่ากับสิบนะครับเอาแต่หลักหน่วยเลขศูนย์ งวดที่เจ็ด สามนะครับบวกสองได้เท่ากับห้า ห้าบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสอง สิบสองบวกห้าได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกศูนย์ได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกแปดได้เท่ากับยี่สิบห้านะครับยี่สิบห้าบวกหกได้เท่ากับสามสิบเอ็ดนะครับได้หนึ่ง รางวัลเลขท้ายสามตัวบนออกแปดหนึ่งหนึ่ง แปดหนึ่งหนึ่งนะครับ วิ่งตัวเดียวเลขหนึ่งเข้าไปที่หลักหน่วยแล้วก็หลักสิบบนถูกเป็นงวดที่เจ็ด ต่อมาเป็นงวดที่แปดนะครับ สองบวกสองเท่ากับสี่ สามบวกสามเท่ากับหก หนึ่งบวกสี่ได้เท่ากับห้านะครับห้าบวกหนึ่งได้เท่ากับหก หกบวกสี่ได้เท่ากับสิบนะครับแล้วก็สิบบวกหกได้เท่ากับสิบหก สิบหกบวกเจ็ดได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหกได้เท่ากับยี่สิบเก้าได้วิ่งตัวเดียวเป็นเลขเก้านะครับสามตัวบนออกเก้า เก้า เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด วิ่งตัวเดียวเลขเก้านะครับเข้าไปที่หลักร้อยและก็หลักสิบบนนะครับถูกเป็นงวดที่แปด ทีนี้ก็มาถึงนะครับผมงวดที่เก้า ห้าบวกห้าเท่ากับสิบนะครับเอาศูนย์ เก้าบวกเก้าได้เท่ากับสิบแปดนะครับเอาหลักหน่วยเลขแปด จากนั้นบวกรวมกันนะครับเจ็ดอ่าโทษทีห้านะครับบวกศูนย์ไอ้โทษที สองบวกศูนย์เท่ากับสองนะครับสองบวกสามเท่ากับห้า ห้าบวกหกได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกแปดได้เท่ากับสิบเก้า สิบเก้าบวกสามได้เท่ากับยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองบวกหกได้เท่ากับยี่สิบแปด วิ่งตัวเดียวเป็นเลขแปดนะครับสามตัวบนงวดต่อมานะครับออกศูนย์แปดสาม เป็นงวดที่เก้า วิ่งตัวเดียวเลขแปดเข้าไปที่หลักสิบบนนะครับถูกเป็นงวดที่เก้า งวดล่าสุดนะครับเป็นงวดที่สิบที่ผ่านมานี่เองนะศูนย์บวกศูนย์เท่ากับศูนย์นะครับแปดบวกแปดได้เท่ากับสิบหก งวดที่สิบนะครับสองบวกศูนย์เท่ากับสอง สองบวกสองเท่ากับสี่ สี่บวกเจ็ดได้เท่ากับสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกหกได้เท่ากับสิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกหกได้เท่ากับยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามบวกหกได้เท่ากับยี่สิบเก้า สามตัวบนนะครับผมออกแปดเก้าสามนะเป็นงวดที่สิบ วิ่งตัวเดียวเลขเก้าเข้าไปที่นะครับผมหลักสิบบนถูกเป็นงวดที่สิบสูตรนี้ก็มีระยะนะครับผมสั้นๆอยู่ที่สิบงวด วันนี้เป็นงวดที่สิบเอ็ดนะครับผมสิบหกตุลาคมนะสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับมาบวกกันเลย เจ็ดบวกเจ็ดได้เท่ากับสิบสี่นะครับเอาแต่หลักหน่วยเลขสี่ ห้าบวกห้าเท่ากับสิบนะครับเอาแต่หลักหน่วยเลขศูนย์ จากนั้นบวกรวมกันนะครับห้าบวกสี่ได้เท่ากับเก้านะครับเก้าบวกเก้าได้เท่ากับสิบแปด สิบแปดบวกสี่ได้เท่ากับยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองบวกศูนย์ได้ยี่สิบสอง ยี่สิบสองบวกหนึ่งได้เท่ากับยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกหกได้เท่ากับยี่สิบเก้านะครับงวดนี้ได้วิ่งตัวเดียวเป็นเลขเก้าเหมือนเดิมนะครับในงวดวันที่สิบหก ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับจะเดินต่อเป็นงวดที่สิบเอ็ดหรือไม่นะครับก็หวังว่าสูตรนะครับ หวังว่ามันจะเดินต่อนะจะได้เป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับผมในการนำไปวิเคราะห์และก็ พิจารณานะครับเพื่อประกอบการซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดที่จะมาถึงนี้นะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับจงใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมข้อมูลนะครับ ข้อมูลเป็นเพียงนะการคิดคำนวณตัวเลขในเชิงคณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับก็ขอให้ทุกๆท่านจงใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปต่อไปสวัสดีครับ